สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ยามเช้าเด้อพี่น้องเด้อ ครับ นี่ละลงทุ่งลงท่าก่อนพี่น้อง วานนี้มาดักหนูไว้ค่ำๆ ยามแลงครับ เลยพาพี่มาน้องมาเลาะเบิ่ง มาแต่เช้าพี่น้อง พอสวยมา ได้ยินข่าวว่าเพิ่นมาเกี่ยวข้าวบ่นะ มาดักไว้บ่จัก จึงได้ยินข่าวเลยมาแต่เช้าครับ ย้านเพิ่นเอารถมาลงแต่เช้า ถนนใหญ่นี่ล่ะพี่น้อง ไปเบิ่งนำกัน แต่หมานบ่มื้อเนี่ย สามมื้อแล้วครับ มันได้พอตัวอยู่ เบิ่งมื้อนี้สิเป็นจั่งใด ฮกก็ฮกพี่น้องเอ้ยครับ มันยังแน่พวกป่าเพ็ก อยู่แท้ คนลางคนว่าต้นไผ่น้อยมัน เอ๊ะ ปลอมว่าต้นไผ่น้อยบ่ ไปเบิ่งกันครับพี่น้อง หลังแรกครับ ปวดตายขึ้นเรื่อยอยู่พี่น้องเอ้ย มายามเมื่อคืนนี่บ่ถืก แม่ม มานั่นแล้วพี่น้องเอ้ย ตัวแรกครับ นี่เลย โอ้ย ได้ขั่วแล้วพี่น้อง หลังสองอยู่ใกล้กันครับ หลังสอง หลังสาม หลังสามอยู่ใกล้กันนี่แหละครับ ดักอย่างเดียวเลยมื้อนี้ มาเมื่อคืนนี่บ่ถืก มื้อนี้ไคแน่ครับ ได้ขั่วแล้วมื้อเนี่ย หลังสามพี่น้อง หลังสี่ สี่หลังครับ ไปเบิ่งกันอีกต้นหนาครับพี่น้อง หกก็หก จังว่าใส่ในดอกนี่นะ เนี่ยดอกพี่น้อง บ่มีแนวหมาย บ่ได้ใส่แนวหมาย บ่ทันได้ใส่ครับ หลังห้า ห้าหลังได้ตัวหนึ่งครับ ยามไปกันเรื่อยพี่น้อง หลังหก โอ้ย หมุนปุยเลยครับ แดงจึ่งขึ่ง บ่ได้หมายครับ ก็เลยหายากจักหน่อย หลังเจ็ดพี่น้อง กดไม่ได้พี่น้อง โอ้ ครับ หลังแปด โอ้ หลังนี้ 10 หลังนี้ เอา เรียกสองหลัง เป็นรุ่นครับ ไฮ่เทิงพี่น้อง ไป 12 หลังครับ บ่ทันได้เฮ็ดเพิ่มอีกอยู่ นี่ก็หากินของคนอีสานอีกแบบหนึ่งแหละพี่น้อง หาดักหนูครับ ดักหนู พอได้อยู่ได้กินพี่น้องครับ บ่ได้ซื้อเพิ่นครับ หากินคือจั่งช่วงนี้ก็กำลังได้เข้าช่วง หาหนูได้อพี่น้องนะครับ เพราะว่าปูปลานาน้ำเฮาหามาแล้ว ใส่กบใส่ตุ่มเฮาก็หามาแล้วครับ จักหน่อยเดี๋ยวพาไปหากบไงพี่น้อง หากบไงแน่ หาใส่หนูแน่ จั่งซี้ล่ะพี่น้องครับ หาอยู่หากินไปครับ เหลืออยู่สองหลังลุ้นนำกัน หลังนี้ก็บ่ผ่านจ่อยดอกนะ อีหลี เอา เหลือหลังเดียวบัดทีนี้ ไปเบิ่งสิคือบ่ อยู่สาตั้งโคกพี่น้อง ต้นไม้พุ้นครับ พุ่มๆ พุ้น ใส่สามเทื่อแล้วพี่น้อง เนี่ยเทื่อสี่ ตัวเดียว จังได๋บุ หนูคั่วครับ หนูคั่วแล้วมันเป็นที่มีหนูน้อย หนูน้อยจะมาผ่านก่อนครับ ตัวหนูใหญ่นี่ ไปบ่ทันเป็นค้อนครับพี่น้อง ไปตื้นๆ ครับ พุ้นละช่วง มันเป็นร่วงคักๆ เขาจังได้มาหาง จังสิถืกง่ายครับ ช่วงนี้ไปตื้นๆ นี่พี่น้องครับ ไปบ่มีร่วงครับ เดี๋ยวมาขายเหมือนกัน หกกับหกพี่น้องเอ้ยครับ ทำไมนี่บ่มีงัวควายกินหญ้า โอ้โห เที่ยงไม่ลมซะ คือบ่หลังสุดท้าย โอ้ย หลังสุดท้ายก็บ่คือดอกพี่น้อง อ๋อ นี่ใน 12 หลัง ได้ตัวหนึ่ง ถือว่าบ่ขาดแรงขาดง่ายครับ ขึ้นผู้หลานว่าเป็นแต่ได้ขั่วบ่เอา <laughs> มายามมึง ข้อยบ่ได้ขั่วจ่อย ครับ พยัคฆ์เหรอ หลานก็เลยครับ เห็นงานอยู่พยัคฆ์ เห็นครอบครัวทั้งปุ่นครับ มันเลยมายามเนี่ยติครับ เนาะ ได้ขั่วเด้อมื้อเนี่ย สิมาบูมื้อนี้ก็เลยครับ คันมาก็ได้ขั่วซะละ คันบ่มาก็ขั่วกินกับอ้ายซะละครับ นกเสี่ยว เป็นแต่มีนกนอนอยู่เนาะ มาแล้วพี่น้องมื้อนี้ครับ ได้ตัวหนึ่งก็ถือว่าบ่ขาดแรงขาดง่าย ตัวตรงเติบอยู่พี่น้อง บ่ได้จับหางโชว์ดอก ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องนะ ที่ให้กำลังแรงใจ ขอหากินถิ่นฐานบ้านเฮานี่แหละครับ ขอกำลังแรงใจจากพี่จากน้อง คอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องนะ มันพี่น้องก็สิอยู่บ่ได้คือกันนะครับ พี่น้องซอยเฮาจักสิอยู่ได้ เอาสู้ไปเรื่อยครับ ให้หาอยู่หากินให้พี่น้องเบิ่งไปทีละเรื่อยแหละครับ มีหยังก็สิไปหากินไปครับ ช่วงนี้ก็เศรษฐกิจบ่ทันดีปานใดพี่น้องเอ้ยครับ สิสู้ไปจั่งซี้ล่ะครับ สู้ไปเรื่อย เรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเศรษฐกิจบ่ดีก็เลยเป็นหากินยากครับ หากินฝืดครับ บ่คือนำบ้านเฮาดอกเนาะ บ้านเฮาก็พอได้อยู่ได้กิน หากินธรรมชาตินี่แหละพี่น้อง บ่ต้องไปดิ้นรนเกินมากมายก่ายกองหยังดอกครับ เอา แล้วมื้อนี้ก็พาพี่น้องกันเนาะพี่น้องเนาะ มื้อสอบพอไหมเนาะพี่น้องเนาะ แล้วมื้อนี้ก็สวัสดีครับ